วันนี้ผมมายินดีต้อนรับเข้าช่องเข้าสู่ไตเติ้ลทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาดูหนังนะครับ นี่นะครับ ที่หนังโคลิเซียม ตอนนี้ที่โคลิเซียมนะครับ ไปดูกันครับไป นี่นะหนังที่โคลิเซียม
เอาตั๋วก่อนไหม
ไป
เดี๋ยวแม่
ตั๋ว
ขึ้นไป
นะ
บอกแล้วผมว่าที่ KFC ครับ
ตอนนี้ 4 โมงตอนนี้ 10:44แล้วเดี๋ยวหนังไม่มาไม่ทัน รอหนังนะ นี่คือ KFC นะ นี่นะผู้ชมนี่นะ อันนี้คือราเมงนะราเมง นี่คือร้านราเมง นี่คือ MK
ชาบูชาบู
ชาบูอันนี้ชาบู นี่ นะผู้ชมช่องเราช่องดีนะครับคุณภาพดีของ
ดีมาก
เรานะ
ดีอร่อยครับดีมากเลยครับ
ใช่
ดีมากเลย
ตอน ผมใช้ช่องไตเติ้ลทีวีนะไป
เดี๋ยว
นะ
ตรงนี้
นี่นะครับผมจะไปนะครับนี่ ชมท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่นะครับนี่นะ นี่คือ อันนี้คือ ชาบู KFC เดี๋ยวเจอกันที่โรงหนังนะครับวันนี้ผมจะมานี่นะ
ไปกินที่ร้าน
สวัสดีแม่แล้วยังไปสวัสดีสวยๆไปสวัสดีเขา
ดีไหมครับ วันนี้ชั้นใต้ดินตรงนี้นะ นี่คือราเมงนะ ไป นี่
จบแล้วเดี๋ยวเล่นเกมกันนะ
โอเค รอ นี่คือไป ขึ้นบันไดโอ้ยคน ดัง นี่นะ แล้วสั่งตรงนี้เนาะ ครับได้ยังแล้วก็ขึ้นอยู่นะ ขึ้นแล้วนะไป นี่น่าใช่โอเกียหรือเปล่า หรือว่าโอชิ สงสัยโอชาแน่ๆโอเกีย
มีเด็กเยอะมากเราต้องไปรีบจองเราจะได้ไปนั่งหลังๆอย่าไปนั่งใกล้จอนะเวียนหัวแสบตาต้องนั่งหลังๆหน่อยโอเค
ไป รีบจองเลยใกล้ โอเค ใช่โอเคครับอย่ามองมา
อย่านั่งใกล้จอ
ไป ตอนนี้กำลังไปรีบอยู่ เนี่ย เดี๋ยว จะไปดูหนัง ท่านผู้ชม ก็คือดูอันนี้คือที่ร้านขายเสื้อขายอะไรอื่นๆไม่เคยมาเลยอู้ก็สวย เนี่ย สวย โอ้ย หนังก็ให้ดู นี่หนังให้ดูนะดู ครั้งแรกที่มาหนัง นี้เดี๋ยวนะครับ
ลงทะเบียนก่อน
สรุปนะครับเดี๋ยวยิ้มหน่อยยิ้ม หนึ่งสอง
เอาเข้าแถวสองคนเข้าแถวสองคน
เดี๋ยวนะ เอาละครับยิ้มหน่อยนะหนึ่งสอง
เร็วเร็วอย่าช้าดิ
ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาก่อนนะไปซื้อตั๋วนะตอนนี้
มีส่วนลดป๊อปคอร์นด้วยนะครับวันนี้
ไปซื้อตั๋ว
ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ปกติ
เราจะเอาป๊อปคอร์นครับ
ปกติ อ๋อนี่น้องเอ็ดเวิร์ดไหมฮะ
เอ็ดเวิร์ดครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่พ่อน้องนโมแล้วจะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดี
จะดูเลยเหรอครับดูเลยไหม
ดูรอบ11 โมง
อ๋อโอเคได้เพราะว่า
ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ผมจะเอาป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นครับ
เดี๋ยวลงทะเบียนฟรีได้เลย ชุดละ80 บาทนะครับปกติชุดละ 200
เอาป๊อปคอร์นด้วยนะครับป๊อป
เดี๋ยวนี่ไง
เนี่ยฮะเดี๋ยว
คอร์นราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ไงได้ส่วนลดคนละ
อันนี้เดี๋ยว ลงทะเบียนเสร็จ
ซื้อก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
ได้
ของน้องนี่ของน้องปันปานต้องมีรางวัล
ต้องบอกปัน
เอานโมยังอยู่ข้างบนเลย
อ๋อน้ำมันไปแล้วเหรอคะ
น้ำโม
ยังไม่ได้ดูเพราะว่าตอนแรกเห็นบอกจะดูบ่ายโมงกัน
แต่ต้องดูบ่าย
จะดูก่อนแล้วคุณแม่ดูด้วยไหม
ต้องดู11 โมงอ่ะ
ไม่ได้ดูค่ะก็ให้เด็กดูกันเองแล้วเดี๋ยว
นโม
แล้วคุณแม่มารับ
แม่รอข้างหน้า
พ่อนโมครับ
อ๋อ
ได้ใช่ไหมคะรอ
ได้
พ่อนโมครับผมจะต้องนโมต้องดู11โมงน่ะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวค่อยมารับไหมหรือว่าไงเพราะว่าเดี๋ยวผมดูให้
อ๋อได้
ได้เพราะว่าแล้วค่อยให้ดูสัก11บ่ายโมงพร้อมกันได้ไหม
อ๋อเขาจะดูแล้วบ่ายเอาแล้วแต่
น้องจะดูไม่จะเล่นกันก่อนไหมเพราะ
11บ่ายโมง
เล่นกันก่อนครับเดี๋ยวผมเอาเกมมาพร้อมนะ
ผมจะดู 11 โมงกับบ่ายโมง
เออแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยว
นี่ฟังก่อนคุณน้าเขาบอกว่าอะไร
เพราะว่าตอนแรกนัดกันไว้บอกว่าจะดูบ่ายโมงกันแล้วเมื่อเช้าโทรกันเลย <laughs> บอกให้มากันก่อน
แต่เห็นเขาเปลี่ยนเวลาเอาไงนี่นะบอกว่ารอเป็น
จะดูเลยไหม
จะดูเลย
บ่ายโมงไหมจะได้ดูพร้อมกับน้ำโม
จะดูพร้อมๆกันนโมณเดชน์แล้วก็มี
จะดู 11โมงกับบ่ายโมงครับ
ฟังก่อนจะเปลี่ยนเป็นรอบบ่ายโมงไหมจะได้มีเพื่อน
อ๋อ จะดูพร้อมนโมกันจะได้มีเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยป๊อปคอร์นอะไรน้องก็ค่อยขอตังค์แม่แล้วก็ค่อยไปซื้อกัน
อ๋อ
เอาแล้วแต่เขาอ่ะ
ผมจะดู11โมงกับนโมน่ะ
อ๋อน้องจะ อ๋อนโมดูบ่ายโมงกัน
ไอ้เวิร์ดก็ดูบ่ายโมงนะ
เล่นกันก่อน
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวน้าค่อยโทรมาให้
สัญญานะ
สัญญา
แม่มารับกัน
ดูบ่ายโมงนะจะดูบ่ายโมง
งั้นดูบ่ายโมง ไปเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมก็ลงทะเบียนให้ไม่เป็นไรอันนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะตะกี้
ป๊อปคอร์น
เดี๋ยวไปกิน
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเที่ยงค่อยพาไปกินข้าวนะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแม่พาไป
อันนี้บ่ายโมงนะ ผมบ่ายโมง ผมจะเอาข้าวป๊อปคอร์น80 บาทแล้วครับ
ในนี้แหละ
อุ้ยคนดี
ได้
เดี๋ยวแม่แพทพาไปก็ได้แล้วเดี๋ยวบ่ายโมงมาเจอกัน
เดี๋ยว โปรดติดตามชม
ก็จะได้ดูพร้อมกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป
เล่น กันก่อนไม่ต้องรู้ก็เล่นกันได้